ครับ สวัสดีครับ วันนี้ เมียช่างพาทำจะพามา ชาร์จกระตุ้นแบตนะครับ นี่ครับ แบต2ลูกสุดท้ายนะครับก่อนหน้านั้นชาร์จไป2ลูกแล้ว ก็ทำการ ใช้จระบีนะครับ แต้มไว้ที่หัวน็อตนะ เพราะว่าการชาร์จกระตุ้นเราจะชาร์จทั้งหมดประมาณ3วันนะครับ มันก็จะเกิดการกัดกร่อน จะมีสารที่เป็น คล้ายกรดอ่อนๆนะครับ ขึ้นมากัดตรงหัวน็อตนะ แล้วก็ มันจะทำให้เป็นสนิมนะครับเป็นสนิมก็จะทำให้ มันเกิดขี้เกลือนะ ก็ต้อง มีวิธีป้องกันนะ เพราะการชาร์จกระตุ้นเราต้องกระตุ้นที่ไฟที่แรงนะครับ แล้วก็เติม น้ำกันนะครับ น้ำกันสีชมพู ไม่ใช่สีขาวนะ ย้ำว่าเป็นน้ำกันสีชมพูนะครับ เราก็จะมาจบ คลิปกันนะครับ เพราะว่า คู่นี้ก็จะเป็น อีกคู่หนึ่งก็จะ ครบเป็นทั้งหมดเป็น4ลูกนะครับ เพราะว่าเราได้ชาร์จไป2ลูกที่เห็น อยู่ฝั่งทางโน้นนะครับ อันนี้9โวลต์นะครับ 9โวลต์นี่เป็น9โวลต์ที่เหมือนมัน ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราก็จะคีบที่ชาร์จเข้าไปนะครับ
เงียบมาก
ที่ชาร์จเราก็ เปิดไว้แล้วนะครับ ช่างได้ เปิดตู้ชาร์จแล้วนะ เดี๋ยวถ้าคีบ ปุ๊บนี่มันก็จะชาร์จเข้าไปเลย นี่นะครับที่13โวลต์ เราก็จะกระตุ้นไปเรื่อยๆจน โวลต์เขานิ่งนะครับ ให้เขาได้ที่13โวลต์นะครับ 12โวลต์ กว่าถึง13นะ ถ้าเขานิ่งเสร็จเราก็จะเป็นอันเสร็จสิ้น เราก็มาดูกันนะครับ ขั้นตอนนะ ครับนี่เราก็จะ เพิ่งชาร์จนะครับวันแรกนะ ก็จะมีอยู่9โวลต์กว่าๆนะครับ นี่คือต่ำสุดนะ ให้โฟกัสไว้นะครับ ว่าต่ำสุดก็มีแค่9โวลต์นะครับ ครับ นี่ก็ เราก็จะมา เริ่มดูนะครับ ตัวนี้ก็ เขาก็ เริ่มจะมีโวลต์ขึ้นมานะครับ พอเราชาร์จไปสักพักนะ ต่ำสุดก็อยู่ที่10นะ 9ครับ นี่ก็มาเป็นวันที่2นะครับ วันที่2ซึ่งในการชาร์จก็จะมีการสลับกับเติม น้ำกลั่นสีชมพูเข้าไปนะครับ นี่นะครับเขาจะหายไปนะครับ และไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเลอะนะ เดี๋ยวพอเราชาร์จเสร็จ เราสามารถคว่ำออกได้นะครับไอ้น้ำพวกนี้นะ หรือบางที ที่เห็นเติมเกินนี่เพราะว่า จะให้เขาดูดเข้าไปนะครับ เพราะว่าบางทีเขาเหมือนเป็นสุญญากาศ นะครับ พอเราทำเสร็จเดี๋ยวจะคว่ำให้ดูนะครับ จะคว่ำให้ดู ว่ามันมีน้ำออกมาไหม มันใช่แบตแห้งจริงไหม ไอ้ที่น้ำที่มันเลอะๆอยู่นี่มันจะมีไหม ครับ นี่คือวันที่2นะครับ สังเกตโวลต์ไปด้วยนะครับ สังเกต น้ำกลั่นไปด้วยนะ นี่ครับ วันที่2เขาก็ได้แค่10โวลต์นะครับ การชาร์จต้อง ใช้ความอดทนนะครับ ใจเย็น ถ้าตู้ชาร์จใครไม่ว่างนี่หมดสิทธิ์เลยนะครับ มันจะเป็นร้านซ่อมถ้ามีชาร์จแบต มีตู้ชาร์จเครื่องเดียวนี่หมดสิทธิ์เลย เพราะต้องไปชาร์จรถคันอื่นด้วยนะ ก็ค่อนข้างจะใช้เวลานานนะครับ 3-4 วันนี้คือต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าอย่างถ้าเป็นร้านซ่อมมันก็จะมีงานอื่นมาด้วยนะ นี่ก็ อยู่ที่10โวลต์นะครับ ให้ดูที่โวลต์ต่ำสุดนะครับ อันนี้ก็จะมาวันที่3นะครับ มันก็ไปกันแบบเร็วๆนะครับ 2ลูกฝั่งนู้นเต็มแล้วนะครับ ก็คือถ้าโวลต์เขานิ่งนี่คือใช้ได้นะครับ ตอนนี้ช่างปรับ ไว้ที่14โวลต์ 20 แอมป์ 14 โวลต์ 10 แอมป์ ไม่เกิน 20 แอมป์นะครับ เพราะถ้า 20 แอมป์เราต้องดูบ่อย ถ้าปรับแรงก็ต้องดูบ่อยนะครับ ดูทุก 5 นาที 10 นาที ลืมไปนะครับ ใครจะชาร์จไม่ใช่ชาร์จทิ้งไว้นะครับ ต้องดูตลอด นี่นะครับ อันนี้ก็คือเป็น วันที่ 3 นะครับ ถ้าแบตมีเชื้อจะชาร์จอยู่ที่ประมาณ 3 วันนะครับ 3-4 วันได้หมด ถ้ายิ่ง 4 วันได้ยิ่งดี คือชาร์จเต็มแล้วก็ต้องย้ำเข้าไปอีกใช่ไหม ที่ 10 แอมป์นะ 5 แอมป์ถึง 10 แอมป์นะ ถ้าเขาได้แล้วแต่ว่าโวลต์นี้ ก็ปรับให้ดูนะครับว่าโวลต์คงที่ยังไงนะครับ ที่มันได้ก็คือเวลาเราชาร์จแล้วโวลต์มันคงที่อย่างนี้นะ ปรับ 13 ก็คือ 13 คงที่เลย ปรับ 14 ก็ 14 คงที่เลย แล้วแต่เราจะเลือกชาร์จเอานะครับทีนี้พอมันคงที่แล้วเราสามารถ จะชาร์จรถเราจะเดินไปไหนก็ได้ อันนี้ ตอนที่มันกระโดดไปกระโดดมาเราต้องคอยดูน้ำเขาดูคอยดูปรับหน้าตู้ นะครับ อันนี้เป็นเทคนิค ส่วนมาก แบต4ลูกนี้คือใช้ชาร์จไม่ได้ ไม่ลองใช้ วันนี้ก็มาบอกเทคนิคการให้ดูบางคนอาจจะบอกว่าแค่ชาร์จแบต แต่อันนี้คือเขาทิ้งแล้วนะครับ ชาร์จไม่ได้แล้ว ลองฟังดูครับนี้ขนาดตีกลมๆนะครับ200 วัตต์นะครับ นี่นะครับ แบตคู่โน้นคือชาร์จเสร็จไปแล้วนะครับได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ อีก2ลูกนี้ก็จะมาย้ำว่าเราชาร์จ สำเร็จ ให้ได้ดูทั้ง4ลูกนะครับ ก็คือแบต จักรยานไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามันจะมีทั้งหมด4ลูกนะ มันชาร์จได้ไหมมันกระตุ้นได้ไหมเนี่ย ให้ดู คลิปนี้เป็นคลิปจบนะครับจบครบ4ลูกนะ ไฟที่ลองเนี่ยขนาดตีกลมๆก็200 วัตต์ 13 โวลต์ ของเดิมถ้าไปชาร์จที่ชาร์จ มากับรถชาร์จไม่เข้านะเพราะว่าโวลต์เขา มีอยู่แค่9 โวลต์ชาร์จยังไงก็ไม่เข้า ตู้ชาร์จที่ใช้นี้เป็น 24 60 แอมป์นะครับ ชาร์จได้ทีละ2ลูกนะ แต่ถ้าวันข้างหน้าช่างอาจจะทำตู้ชาร์จ4ลูกก็ได้ จะโม่ เดี๋ยวพอเสร็จงานแล้วเราก็ทำความสะอาดนะครับ เช็ด จระบีแล้วก็ เดี๋ยวจะคว่ำแบตให้ดูนะครับว่า ไอ้ที่เราใส่น้ำเข้าไปเยอะๆมันอยู่ตรงไหนมันมีอยู่ไหม ก็เอาไป ล้างทำความสะอาด ดีๆนะครับ แล้วก็เตรียมส่งงาน ก็ ถ้าจะล้างก็ปิดจุกไว้แล้วก็เอาน้ำล้าง ส่วนถ้าจะเทน้ำออกก็ เอาจุกออกแล้วก็เท น้ำที่เราเติมไปเยอะๆมันมีไหม ยังไม่มีนะครับ จะมีแค่ไอ้ที่มันเลอะอยู่ในปากมันแค่นั้นนะครับที่มันไม่ได้เข้าไปในตัว แบต ทำความสะอาด เช็ดจระบี แล้วก็นี่ก็มาทำให้ดูนะครับว่า ใช้ได้นะครับ แบต3ลูกนี้ ไปที่ไหนก็ขาดไม่ได้นะครับ คลิปนี้ช่างก็มาให้ความรู้นะเป็นความรู้ที่เป็นประโยชน์เพราะว่า น่าจะมีรถอีก หลายพันหลายหมื่นคันนะครับที่ต้องใช้แบต4ลูกแบบนี้นะ แล้วก็ยังหาวิธี ที่จะมากระตุ้นแบตหรือชาร์จแบตแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะในกรณีที่มอเตอร์เสียรถจอดอย่างนี้2 เดือน 3 เดือนอย่างนี้ ก็ต้องพอซ่อมมอเตอร์ก็ต้องมาซื้อ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อให้ มีซับเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าทำคลิป ลงแล้วไม่มีคนดูเราก็ อาจจะไม่อยากทำนะครับ ความให้ดูเลยนะครับ ไม่มีนะ น้ำคือเขาดูดหายเข้าไปเลยนะครับเขาค่อนข้างที่จะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมา ผ่าข้างในให้ดูนะครับ ว่าเซลล์เขาเป็นแบบไหนเขาเป็น เซลล์แบบไหนทำไมเขาดูด เราเติมเข้าไป แต่จริงๆ